นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอะอุ ขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจรเดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพคาถาที่สวดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับ เอาว่าเป็นความเชื่อครับ ใครอยากลองไปใช้ดูไปใช้ได้ครับสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั่งสมาธิสัก15นาทีตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านจะแจ่มใสและปลอดโปร่งครับผม ครับเรื่องราวดีๆครับ วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวประเด็นดังของสังคมนักบุญพเนจรจะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับ ประเด็นดังที่เพิ่งเป็นข่าวก็คือประเด็นก่อความไม่สงบ ในจังหวัดปัตตานีนะครับที่ภาคใต้เอาเป็นว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ในจังหวัดปัตตานีครับผมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับสายข่าวรายงานมานะครับ ว่า มีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือโจรใต้เนี่ย เข้าไปหลบซ่อนอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีครับ และก็ปลอมตัวเป็นคนงานก่อสร้าง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จึงได้เข้าไป ปิดล้อมจับกุมครับตั้งแต่ตี 3เอาเป็นว่าก็เกลี้ยกล่อมเจรจาให้ทางผู้ต้องหาเข้ามอบตัวนะครับทั้งสองคน เอาเป็นว่าทางผู้ต้องหาเนี่ย ก็ไม่ยอมเข้ามอบตัวครับ เจรจาโดยใช้ผู้นำศาสนามาพูดเจ้าหน้าที่พูดก็แล้ว ทั้งไม้แข็งไม้อ่อนก็ใช้นะครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยจะเข้าจับกลุ่มตัวนะครับปฏิบัติการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ แต่ทีนี้เกิดเหตุว่าผู้ต้องหาสองคนนะครับใช้อาวุธสงคราม ยิงเข้าใส่ทางเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้ตอบโต้ด้วยอาวุธสงครามนะครับ แล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็ระเบิดควันเฟี้ยงเข้าไป เพื่อจะกดดันให้ทางผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ครับ แต่ไม่เป็นผลครับ ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็สาดกระสุนเข้าใส่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับในพื้นที่เกิดเหตุรีสอร์ทแห่งนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ขอกำลังเสริมนะครับ ใช้ เฮลิคอปเตอร์บินวนเพื่อสังเกตการณ์ข้างบนว่าผู้ต้องหาเนี่ยไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับและก็ใช้โดรนพิเศษของทางเจ้าหน้าที่ครับบินเข้าไปเพื่อหาจุด ที่ผู้ต้องหาเข้าไปหลบซ่อนนะครับ แต่ปะทะกันนานครับอยู่ถึง10 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่าย 3จนถึงเที่ยงนะครับ เอาเป็นว่าเสียงดังของอาวุธปืนก็สนั่นหวั่นไหวครับทั้งทางเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ผู้ต้องหาเอง ทีนี้ ประมาณเที่ยงวันนะครับ เสียงอาวุธปืนก็สงบลง เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเคลียร์พื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ โดยบ้านที่ผู้ต้องหาพักอยู่เป็นบ้าน2ชั้นนะครับในรีสอร์ท ก็เป็นบ้านพักคนงานที่ทางเจ้าของเนี่ย เอาให้ ไปพักเพื่อมาทำงานครับ เอาเป็นว่าไปตรวจสอบในชั้นล่างของบ้านก็พบ ร่างเสียชีวิตของ ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ เข้าไปดูในที่เกิดเหตุ พบว่าผู้ต้องหานะใช้ที่นอนนะครับบังประตูไว้เพื่อป้องกันกระสุนออกจากทางเจ้าหน้าที่ บังไว้นะครับ แต่ทีนี้ จากในพื้นที่เกิดเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปถึง ก็พบอาวุธปืนพกสั้นจำนวน2กระบอกนะครับของผู้ต้องหา แล้วก็เป็นอาวุธสงครามปืน M16 1 กระบอกครับ แล้วอีก อันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับ คือระเบิดเขวี้ยงนะครับที่ผู้ต้องหาใช้ เอาเก็บไว้ เพื่อใช้ต่อสู้ต่อต้านกับเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางจากในพื้นที่เกิดเหตุทั้งหมดมา ครับ ทีนี้ จากการ สอบถามคนในพื้นที่บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาของานทำโดยเป็นคนงานก่อสร้างนะครับแต่ไม่ได้รู้ว่าเป็นผู้ก่อความไม่สงบ ในจังหวัดปัตตานีนะครับ จากเหตุการณ์เดิมของทั้งสองคนก็คือตรวจสอบชื่อทั้งสองคนที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุก็คือนายอัมรันครับ นายอัมรันเนี่ยมีหมายจับ5คดีนะครับผมแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายอาลือเลาะ นายอาลือเลาะเนี่ยมีหมายจับคดีความมั่นคงนะครับผมของทางเจ้าหน้าที่ในจังหวัดปัตตานี ทีนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์เดิมที่ทั้งสองคนก่อเหตุก็คือเหตุการณ์ที่ไปยิงถล่มนะครับ รถขนโฟมนะครับ แล้วก็ยิงผู้ บริสุทธิ์เนี่ยเสียชีวิต3คนนะครับ ก็ทั้ง3คนนะเป็นพ่อลูกกันแล้วก็มีหลานอีกคนนึงนะครับแล้วก็เผารถยนต์นะครับ ที่เขตอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับ โดยเส้นทางนั้นเป็นเส้นทาง ปัตตานีนราธิวาสครับผม โดยผู้ก่อเหตุเนี่ย เป็นกลุ่ม ผู้ก่อความไม่สงบในเขตพื้นที่ตรงอำเภอสายบุรีครับ แล้วก็มีแกนนำอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ นะครับผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ย4คนนะครับในพื้นที่เกิดเหตุ แล้วก็ ไปก่อเหตุอีกทีนึงก็คือ ในอำเภอสายบุรีเหมือนกันไปเผาพื้นที่อบตนะครับเกิดความเสียหายมากมายนะครับแล้วก็เผาศาลาริมทางด้วยอีกต่างหาก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนก็แกะรอยนะครับแกะรอย ผู้ ต้องสงสัยนี่แหละครับ เอาเป็นว่า กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของ นายโมฮัมหมัดมูดอครับผม เป็นแกนนำก่อความไม่สงบในจังหวัดปัตตานีนี่แหละครับ ก็นายโมฮัมหมัดมูดอเนี่ยคาดว่าจะเป็นผู้สั่งการนะครับ ให้กลุ่มของนาย อัมรัน กับนายอาลือเลาะเนี่ยก่อเหตุความไม่สงบ แล้วก็มี หมายจับ อีกเพราะว่ากลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ย มีไม่ต่ำกว่าทั้งหมดนะครับที่ก่อเหตุ ก็ทั้งหมด5คนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน นาย โมฮัมหมัดมูดอเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหมายจับและกำลังตามตัวไล่ล่าอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่พบตัวเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยรู้เส้นทางหลบหนีนะครับ ในเขตชายแดนทางภาคใต้ ของ4จังหวัดชายแดนในภาคใต้นะครับโดยเฉพาะชำนาญเส้นทางหนีในปัตตานีนะครับนราธิวาสอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยหาวิธีทางหลบซ่อนตัวนะครับ โดย อย่างสองคนนี้ นายอัมรันกับ นายอาลือเลาะเนี่ย ก็แฝงตัวมาขอเข้าทำงานเป็นคนงานก่อสร้างในรีสอร์ทครับแต่ทางเจ้าหน้าที่สืบทราบจากสายข่าว จึงได้เข้ามาซุ่มนะครับซุ่มว่าจะจับ แต่ก็ คือทั้งสองคนเนี่ย ไม่คิดว่าจะมอบตัวหรอกครับเพราะว่าใช้อาวุธสู้กับทางเจ้าหน้าที่ ใช้อาวุธสู้กับทางเจ้าหน้าที่โดยไม่เกรงกลัวคือไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับ เอาเป็นว่า เขตทางภาคใต้เนี่ยมีผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยอยู่จำนวนเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เหตุที่เกิดเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถ คือเข้าถึงตัวได้ง่ายครับเพราะว่า กลุ่มก่อความไม่สงบหรือโจรใต้เนี่ยเขาจะรู้เส้นทางหลบหนีนะครับในเขตพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าเขาจะศึกษาอย่างกลุ่มของนายโมฮัมหมัดมูดอเนี่ย ก็จะชำนาญในจังหวัดปัตตานีครับ รู้เส้นทางหลบหนีในจังหวัดปัตตานีแล้วก็หลบซ่อนตัวครับผมหลบซ่อนตัวอยู่ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยของปัตตานีเนี่ย ก็ มีสายข่าวนะครับสายข่าวและมีพลเมืองดีแจ้งมา ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเข้าไปหลบซ่อนตัวอะไรประมาณนี้นะครับ จากความไม่สงบที่เกิดขึ้น ก็เอาเป็นว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้วิสามัญนะครับวิสามัญนาย อัมรันกับนายอาลือเลาะนะครับทั้งสองคนนี้ เพราะว่าคือหนึ่งทั้งสองคนนี้ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่และไม่ยอมเข้ามอบตัวครับผมเจ้าหน้าที่จึงได้วิสามัญทั้งสองคนนี้ไปแต่จริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อยากวิสามัญฆาตกรรมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อยากได้ตัวนายอัมรันกับนาย อาลือเลาะเนี่ยมาเพื่อสืบสวนสอบสวนนะครับขยายผล ไปหา บุคคลอื่นที่ก่อความไม่สงบในเขตพื้นที่จังหวัดปัตตานีและเขตอื่นในเขตชายแดนใต้ครับผมเอาเป็นว่า ทั้งสองคนนี้นะครับก่อเหตุในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับก็ก่อเหตุหลายจุดนะครับไม่ว่าจะสังหาร3ศพและเผารถเขานะครับผู้บริสุทธิ์แล้วก็เผาอบต.เผาศาลาข้างทางเนี่ยเกิดความเสียหายจำนวนมากครับ คือ ทางผู้ต้องหาเนี่ย อาศัยความชำนาญพื้นที่เข้าหลบซ่อนตัวครับแต่ทางเจ้าที่ก็มีสายข่าวยังไงก็ต้องตามจับกุมตัวและตามมาดำเนินคดีให้ได้ครับ เพราะว่า เคสของ มีคดีเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยเป็นเคสที่ค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็ผู้ต้องหาหลายคนเนี่ย ก็อาศัย ความชำนาญในพื้นที่แล้วก็รู้จักคนในท้องถิ่นนั้นๆเข้าไปหลบซ่อนตัวครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องกวาดล้างผู้ก่อความไม่สงบเหล่านี้ ให้หมดไปจากประเทศไทยครับผมเอาเป็นว่า ถ้าใครพบเบาะแส หรือ พบตัวบุคคลต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อความไม่สงบก็แจ้งเข้าไปใน ทางเจ้าหน้าที่ที่ รับผิดชอบ ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยครับ เอาเป็นว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียผู้บริสุทธิ์ไปนะครับเพราะว่าผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยเขาไม่คำนึงถึงสิ่งใด เขาจะก่อเหตุอยู่ตลอดและผู้บริสุทธิ์ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะครับ เขาก็เข้าไปก่อเหตุดังนั้น ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงต้องรีบ เร่งหาข่าวและก็รีบจับกุมตัวผู้ก่อความไม่สงบเหล่านี้ทั้งที่ ทั้งนาย อัมรันและอาลือล้อเนี่ย เจ้าหน้าที่เคยเอาไปพูดคุยนะครับเอาไปพูดคุย เกี่ยวกับ การก่อความไม่สงบแต่ทั้งสองคน ก็ปฏิเสธ แล้วก็ออกมาก่อเหตุอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หลบหนี เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ล่าตามตัวแล้วก็เอามาดำเนินคดีทางกฎหมายอยู่ดีแต่ยังไง เราก็ทำความผิดครับก่อความไม่สงบ ยังไงเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามตัวเจอแล้วก็ นำตัวมาดำเนินคดีอยู่แล้ว ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้ก็ มันสูญเสียผู้บริสุทธิ์ไปครับเราจะทำยังไงได้จากเหตุการณ์พวกนี้ เอาเป็นว่า ก็ดูแลกันไปครับ กับ4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังไงก็ ระวังและป้องกันภัยตัวเองครับจากสังคมด้วยส่วนหนึ่ง ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจรข่าวด้วยนะครับขอขอบคุณครับนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ